สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นะ วันนี้ก็ได้โอกาสอันดีฝนตกในช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆนะเพื่อน ฝนตกช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆก็เลยอ่ะ ตัดชำกล้วยแดงอินโดดีกว่าไหมต้นนี้จะเป็น เอ่อ เอฟ บี ทั้งหมดนะเพื่อนนะ เอฟ บี ไอ้สีแดงๆนี่คือ เอฟ บี นะเพื่อน เอฟ บี เนี่ย เอฟ บี กล้วย เอฟ บี นะแต่ลายอาจจะไม่ไม่ไม่เด่นเท่าไหร่นะเพื่อนนะ กล้วย เอฟ บี เนี่ย เอฟ บี ดูด้านหลังเขาก็รู้นะ เออก็มัน เอามาพักใส่เข่งสิบห้านิ้วก่อนนะเพื่อนนะ ก็จะเอาต้น บอนกระดาษด่างขาวนะ ขาวออก ขาวแบบ เอ่อสเตียเป็นแบบเอ่ออะไรล่ะว่ากิว เป็นแบบหินอ่อนนะเอามาใส่ด้วยนะบอกอันนี้ขาวขาวล้วนเลยนะเพื่อน อันนี้หน่อมันสูงประมาณสามสิบเซนนะ เป็นหน่อเป็นเป็นไข่พูดง่ายๆเป็นไข่ที่แตกออกจากแม่มัน สูงประมาณสามสิบเซนนะเนี่ยเนี่ยบอนกระดาษเนี่ย ดูใบดูใบ จะเป็นลายฮาร์ฟเลยนะฮาร์ฟคือครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งลายไปเนี่ยบางทีก็ครึ่งหนึ่งสีขาวครึ่งหนึ่งก็จะเป็นเขียวไปเลย นะแต่นี้ครึ่งหนึ่งขาวอีกครึ่งหนึ่งก็เป็น เป็นลายหินอ่อนเป็นลายสเตียไปงั้นเป็นลายบากิว ที่เขาเรียกกันนะ แต่ต้นกล้วยเอ่อ เอบี สองต้นนี้ ก็จะลายไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะเพื่อนนะ ลายยังไม่เด่นแต่ก็เรียก เอฟ บี นะ เอฟ บี ดูใต้ใบรู้ดูด้านด้านบนยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ดูใต้ใบจะรู้ว่าเป็น เอฟ บี เนี่ยสังเกตดูนะครับ เราก็เลี้ยงกล้วยมานานแล้วแหละนะหลายปีหลายเดือนหลายปีแล้วแหละ ตั้งแต่สมัยมันบูม เราก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับกล้วยแดงสยามแดงอินโดหรือกล้วยต่างประเทศอื่นๆนะ ไม่ว่าจะเป็นฟลอริดาไม่ว่าจะเป็นฮิลท็อป ไม่ว่าจะเป็น อะไรล่ะ กล้วยฮิลท็อปกล้วยแกนดาเลส นะหรือกล้วยตานีด่าง กล้วยตานีด่างเป็นกล้วยไทยนะเพื่อน ก็จะมีฟลอริดานะแกนดาเลสส่วนใหญ่มาจากประเทศอินโดนีเซียและฟลอริดาก็มาจากรัฐฟลอริดา นะก็จะมีฮิลท็อป ฮิลท็อปแล้วกล้วยเป็นกล้วยเรืองแสงอีก นะครับก็ก็ได้สัมผัสกล้วยหลายๆแบบนะเพื่อนนะ ก็ได้มีความรู้เรื่องเรื่องกล้วยสักนิดนึงเรื่องกล้วยด่าง เอาให้เพื่อนดูเพราะว่า เราอยู่ในห้วงที่มันค่อนข้างมีราคานะ แล้วก็เป็นห้วงที่ราคากำลังจะลดลงแต่ได้ได้โอกาสอยู่ ถือว่าไม่เสียโอกาสนะครับ เราก็ได้ขายไปเยอะนะแดง แดงอินโดทั้งไม้เนื้อเยื่อทั้งไม้หน่อนะผมผมมีนะ เมื่อประมาณปีสองปีที่ผ่านมานะก็ขายไป <laughs> ห้าหกร้อยต้นได้นะ ห้าหกร้อยต้นแต่เราขายไม่แพงหรอกครับต้นต้นแพงที่สุดนะ ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นหกหมื่นเจ็ดประมาณนี้ต้นแพงที่สุดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยราคาลดหวบเลย นะ แต่ลายสวยๆก็ยังขายได้อยู่นะเพื่อนยังมีคนนิยมอยู่นะ เนี่ยยังมีคนนิยมอยู่นะครับสำหรับ เอ่อ คลิปนี้เอาให้ดูนะครับเราตัดสดนะมาชำ ก็จะผสมกันระหว่าง เอฟ บี ผสมกับ บอนกระดาษด่างสองต้น เอฟ บี สองต้นนะให้เพื่อนๆดูอันนี้ไม่ใช่ว่าปลูกนะเพื่อนเอาชำฝากไว้ก่อนนะ เมื่อมันโตประมาณสักเดือนหนึ่งนะมันก็จะออกรากออกใบ แทงรากแทงใบเราค่อยแยกกันนะครับ ไม่ใช่ว่า ปลูกไว้อย่างนี้เลยนะอันนี้ เรามีภาชนะ ที่ค่อนข้างที่จะ ผมว่าใส่เข่งแบบนี้ดีนะ เพราะส่วนใหญ่เขาจะเอาใส่ไอ้กระถางเล็กๆกระถาง หกนิ้วแปดนิ้วเนี่ยผมว่ามันเล็กไปอ่ะนะ มันเล็กไปแล้วก็ ความชื้นมันจะไม่ค่อยสม่ำเสมอเนื่องจากว่า บางทีมันก็แห้งเราลืม ใช่ไหม บางทีไอ้ กระถางนะมันอาจจะอุ้มน้ำนะ มันอาจจะอุ้มน้ำแล้วก็ดินที่เอามาปลูกก็มีส่วน บางทีอาจจะเป็นดินเหนียวดินที่มันอมน้ำอะไรพูดง่ายๆนะมันก็ไม่เหมาะที่จะมาปลูกกล้วยนะครับ ยังไงก็ไม่เหลือนะตายนะ ดังนั้นวิธีการของผมเนี่ยผมก็ ใช้ใส่กระ ตะกร้าแบบนี้แหละนะเพราะมันไม่รูใช่ไหม มันไม่รูมันมันมันไม่อมน้ำนะเพื่อนนะ เราสามารถก็ดูแลมันได้อย่างทั่วถึง เนี่ยเอาไว้นี่ประมาณเดือนหนึ่ง นะเดือนหนึ่งมันก็จะโตให้เห็นชัดเจนเลย นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะเพื่อนนะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดู ว่าที่บ้านก็มีเยอะพอสมควรอยู่นะ เยอะนะครับ บางทีก็เอาไปแสดงความยินดีบ้าง เอาไป ฝากเป็นของฝากบ้างนะ บางทีเขาซื้อเยอะๆเราก็แถมไป แถมทั้งแจกทั้งแถมทั้งลดราคาไปใครมารับเองก็ลดครึ่งถึงครึ่งหนึ่งเลยนะเพื่อนนะถ้ามารับเองแต่มันโคราชเนาะ โคราชนะครับโคราช อยู่ในเมืองนะเพื่อนอยู่ในเมืองอยู่กับห่างเมืองเจ็ดแปดกิโลนี่แหละห่างยะโมน่ะ ห่างยะโมเจ็ดแปดกิโลนี่แหละนะ มองแทบแทบมองเห็นยะโมเลยแหละพูดง่ายๆสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ